สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กูโมนะครับมาอยู่ในเกม palworld อัปเดตนิดนึงนะครับน้องๆ วันนี้กูโมเวล ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เล่นนะครับผมใช้เวลาในเกมเนี่ย เก้าสิบ กว่าวัน slow life ปะล่ะ <laughs> ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับน้องๆ เห็นอันนี้ปะ Rocket Ranger อันนี้เลย เดี๋ยววันนี้กูโมจะเอาไอ้ปืนเนี่ยกระบอกเนี่ยไปไล่ยิงบอสต่างๆใน map นะครับ มันดูว่าอานุภาพของมันอ่ะมันจะรุนแรงขนาดไหน และตัวแรกที่กูโมนะครับจะมาลองก็คือมังกรที่บินที่เร็วที่สุดในเกม มันคือไอ้มังกรตัวเนี้ย มันชื่ออะไรเนี่ย Jet Jet Dragon Jet แม่ Dragon มา ลองกันเลยดีกว่า ขอลองหน่อยสิบินหนีบินหนีบินหนีป่ะ มันรู้ว่ามันรู้ชะตากรรมตัวเองจะบินไปไหนหนุ่มเอ๊สองร้อย เอาแล้วมันมาแล้วมองไม่เห็นปีกมึงบังอ่ะ เอ้ยสองร้อยสามสิบเก้ามึงต้องรอ reload มันยิงมาแล้ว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 หลบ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  ยิงไม่ได้กระสุนจะพอปะเนี่ยพอปะเนี่ยโหเลือดมันเป็นหมื่นเลยนี่หว่าเพิ่งเห็นอุ้ยมันยิง missile มามันยิง missile มา เอ้ยยิงไม่อีกดอกยิงไม่อีกดอกโอ้โหนี่มันกระทำฝ่ายเดียวชัดๆมันกระทำฝ่ายเดียวชัดๆ stamina จะหมด ลงก่อนลงพื้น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 แป๊บนึง เออ มาดีมาดีมาดีมาดิครับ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 บินบินบินอ๋อนี่มันมันยิงข้างล่างมัน damage มันสองอันวะ ยิงใกล้ๆยิงใกล้ๆยิงยิงแบบใกล้ๆยิงแบบใกล้ๆดีกว่า ยิงแบบใกล้ๆโอ้ยอุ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 ้ย หลบเลยหลบหลบก่อนบินสูงบินสูงบินสูงไว้ก่อนบินสูงไว้ก่อน พอปะเนี่ยกระสุนพอปะเนี่ย กระสุนพอไหมเนี่ยฮะ ยี่สิบแปดนัดเนี่ย โอ้ยโหแรงว่ะโอ้ย mayday mayday เครื่องบินตกเครื่องบินตก อะไรอะอะไรอะไรอะไร เรื่องเยอะจังวะ โอ้โหไม่น่าพอว่ะ กระสุนไม่น่าพอกระสุนไม่น่าพอ ยังไงวันนี้กูต้องจับมึงกลับไปให้ได้มึงบินเร็วที่สุดในเกม ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้กระทำฝ่ายเดียวกระทำฝ่ายเดียวเล็งหัวเล็งหัวเล็งหัว ยังไงยังไง อยู่นิ่งนี้ ขอยิงง่ายๆหน่อย เหลือเจ็ดพันไหวปะเนี่ย เออดอกละสองร้อย อุ้ยหรือว่ามันต้องยิงใกล้ๆปะไหนลองยิงอยู่บนพื้นได้ไหมขอลองยิงอยู่บนพื้นเผื่อมันจะแรง ไม่งั้นกระสุนไม่น่าพออ่ะ อุ้ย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 เกาะหายเลยนะเกาะหายนะโอ้ย ลูกเราเหลือเลือดครึ่งหลอดว่ะ บินขึ้นว่ะ บินขึ้นว่ะ โอ้เลือดเหลือครึ่งหลอด เลือดเหลือครึ่งหลอดเอาไงกับมันดีวะเนี่ย อืมอืมมันติดบั๊กอยู่ข้างในนั่นแหละอยู่ในปล่องภูเขาไฟนั่นแหละมันออกมา หลบหลบก่อนหลบก่อนหลบการโจมตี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  เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยฮะดอกละสองร้อยเราเริ่มมันเป็นหมื่น หลบไม่พ้นมันระยะมันใกล้ไป หลบก่อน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 ปีกมึงบังอ่ะมองไม่เห็นเอาเอาเอาอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆดิ มันยิง missile มามันยิง missile หลบหลบหลบโอ้โหเรียบร้อยลูกกูตายแล้วลูกกูตายแน่ๆลูกกูตายลูกกูตายหรือเปล่า Mayday Mayday ออกก่อนเลย ลูกเก็บเก็บลูกก่อนเลย มา มา มาดิ งอมางอมาดิ มึง bug ใช่ไหมมึงติด bug เหรอ เดี๋ยวกูชะเง้อไปยิงมึงได้ป่าวะ กูหามุมก่อนกูหามุมก่อนกูหามุมก่อน อันนั้นนั่นแน่ ยิงฟรียิงฟรีทำอะไร โอ้ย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 โอ้โหไม่น่าพอว่ะกระสุน เดี๋ยวลองเอาปืนอื่นยิงดูดิไหนดูดิเผื่อแบบ อืมไม่โดนอีกกูแหมความแม่นศูนย์ อยู่ข้างบนนะมึงลงมาดิ ชะเง้อมาดิชะเง้อมาหน่อยโหดอกละสามสิบหก วันนี้กูจะยิงตายไปเนี่ย อืมอ้าวไม่โดน ฮัลโหล อืมติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้ยสี่สิบเอ็ด อ้าวอยู่เอานิ่งๆอ้าวมอบเหรอ มอบอ่ะมอบอ่ะ มอบอ่ะ กูยิงเรื่อยๆอ่ะกูยิงเรื่อยๆอ่ะมาเดมาเดยิงเรื่อยๆกูยิงเรื่อยๆกูยิงเรื่อยๆมาเดมอบมามอบมอบซะอืมอืมอืมล้มยังล้มไหม โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ ใจเย็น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 เย็นมึงมันยิง missile มันยิง missile มา เฮ้ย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 มันรอว่ะมันรอว่ะ มาเด้ มาเด้ยิงติดหินอีกแล้ว โดนมั้น่ะโดนด้วย เออมอบใช่ไหมดีมากอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้ไปกูขอสักกูขอสิบนาทีอยู่งั้นแหละกูขอสิบนาที อยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเฉยเฮียยิงอืมอืมอืม ดีมากดีมากอืมยิงทั้งวันอ่ะกูยิงทั้งวันอ่ะมาเด้มาเด้ ยังอีกเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย อืมอืม อืมอืมเดี๋ยวลองเปลี่ยนเอา rocket ยิงหัว แรงปะ สามร้อย ดีดีดีเอา rocket ยิงหัวเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยอู้โดนไฟเผา อย่าอย่าอย่าปีนทำไมหนี มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว โอ้ยตัวติดไฟเว้ย stamina กู ตายไปเนี่ยกูตายไปเนี่ย อือหือจะล่วงกูจะล่วงกูจะล่วงอยู่เฉยขอยิงหน้าขอยิงหน้าแบบเต็มเต็มกูหลบก่อนหลบพายุหลบพายุ ใส่กระสุนก่อนแป๊บหนึ่ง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 ดิโห ติดอะไรเนี่ย นี่แค่บอสตัวแรกนะเนี่ยปะโท อยู่ไหนอยู่ไหนจ้าลูกพ่อเฮ้ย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 อย่าใกล้ใกล้เกินมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหลบโห มึงขึ้นยายพริบตาเหรอ ไอ้ห่าครึ่งหลอดกูตายไปเนี่ยติดอะไรอีกแล้วเนี่ย อืมอืมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนสงสัยต้องเรียกลูกออกมาแล้วว่ะ นั่นไงล่ะเรียบร้อย ไอ้สัส มันหลับว่ะทุกคน มันหลับเว้ย โอกาสอันดี กูเก็บของก่อนกูเก็บของก่อนเฮ้ยเรื่องมันเต็มเหรอวะตายกูตายอย่างเงี้ยถ้าเรื่องมึงเต็มกูตายแล้ว เรียบร้อย ตายอย่างงี้กูตายฆ่าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยกระสุนไม่พอ อืม จะได้อ่ะ กูจะกลับมาแก้แค้น รอบนี้ โดนแน่ มึงโดนกูแน่นอน ดูกูขนอาวุธมานี่มึงดูกระสุนกูเอามาแปดสิบเก้านัด ยังไงมึงก็ต้องโดนนะวันนี้ ครั้งที่แล้วทำให้เจ็บใช่ไหม ประเดิมก่อนเลยหนึ่งดอก มากูอยู่บนนี้กูไม่ลงละกูไม่ลงละกูอยู่บนนี้แหละ กูอยู่แต่บนนี้แหละกูโจมตีลงมาอย่างเดียวโจมตีทางอากาศรู้จักป่ะโจมตีทางอากาศ โธ่โธ่ ทำอะไรได้มาแล้วเว้ยหลบหลีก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 ขีปนาวุธปีกมึงบังจังวะเอาเอาโอ้โหมันเร็วมันเร็วมากเลยนะอืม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 กูยิงได้ทั้งวันนะกูไม่ลงเลยแล้วรอบเนี้ยมาเด้ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเฉย ทำอะไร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  นั่นน่ะเอาเอานิ่ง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  อืมอืมมาซี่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 มึงลงไปแล้วเว้ยกูมีประสบการณ์กูลงไปกูสู้ไม่ได้ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอ่ะนี่ไงโอ้ยทำไมเลือดมันเต็มอ่ะ อ๋อมึงออกแมปแล้วเลือดมึงเต็มงี้เหรอ โห หนึ่งกูรี stamina แป๊บหนึ่ง เอาใหม่ก็ได้ กูได้หมดอะมาเด้ มาเด้กูแถวเนี้ยกูอยู่แถวนี้ก็ได้มา อืมเอาดิ มาอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวันอะมาเฮ้ยลูกไฟ ลูกไฟ ลูกไฟ ก็เอาเด้ เอาเด้ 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 นิ่ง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  ใกล้ไปเปล่า ใกล้ไปหรือเปล่า ใกล้ไปหรือเปล่า บินสูงไว้ก่อน บินสูงไว้ก่อน เนี่ย ยิงกลางลำตัว ยิงกลางลำตัว มาอีกเจ็ดสิบกว่านัดมา อืม มาดิ มาดิ อืม อืม โอ้โห มันเร็วอ่ะ มันเร็ว มันเร็วอ่ะ มันเคลื่อนที่มันเร็ว มันเคลื่อนที่เร็ว มันเคลื่อนที่เร็ว ก็ยิงไป พายุทำอะไร พายุทำอะไร อืม ยิงลงไป แปดพันสาม เฮ้ย โอ้โห มันยิง missile มา อันนี้ต้องหลบ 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 โอ้ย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  โอ้โห มันเอาว่ะ มันเริ่มแล้วว่ะ มันเริ่มแล้วใช่ไหมมันเริ่มแล้วเหรอฮะ ยิงมาเนี่ย กว่าจะใส่ลูก กว่าจะใส่ลูก กว่าจะยิง เอ้ย มันหลบ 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 พายุทำไมบินอยู่ พายุไม่โดน พายุไม่โดน เนี่ย ยิงตรงนี้ ยิงแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ หกพันแล้วเว้ย หกพันแล้วเว้ย โอ้มันอยู่ใต้ว่ะ มันอยู่ข้างใต้ว่ะ มัน อืม ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ บินอีก ลงมาอีก บินไม่ได้ ยิงไม่ได้ เออ มันยิงขีปนาวุธ ยิงขีปนาวุธ หลบหลีก หลบหลีก โอ้โห โอ้โห ตาย ชิบหายแล้ว เอาแล้ว มา มาเด้ มาเด้ ได้ ได้หมดอ่ะ ขอที่โล่งๆ ที่มันมีที่หลบ ใกล้ไป มันใกล้ไป โอ้โห เอามาช่วยแล้ว อนุบิส อนุบิสมาช่วยหน่อย โอ้โห ใส่สิ ใส่สิ อ้าว อนุบิสกูตาย ปะโถ หลบได้ กูหลบได้ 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 อืม อืม กูเอา stamina มาเยอะ อืม อืม นี่แหละ หลบ หลบ หลบเว้ย อยู่เฉย อยู่เฉย ขอยิงหน้าหน่อย โห ต้นไม้ ต้นไม้ เออ พายุ พายุต้องหลบก่อน ขอหลบพายุก่อน หลบพายุก่อน ยิงหน้าเข้าไปเด้ อืม ติดอะไรวะ เอ้า ชิบหาย ของเข้าตัวเฉย มันจะ มันจะระเบิด มันจะระเบิดตัวเอง มันจะระเบิดข้างๆ ที่โล่งๆก่อน เอ้ย หลบทัน หลบทัน ไม่ทัน ไม่ทัน ติดไฟอีก โอ้โห ตรงนี้ของแม่งเต็มเลยว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย หลบ โว้ย จะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย โล่งๆหน่อย ขอยิงหน้า ขอยิงหน้า สามพันแล้ว สามพันแล้ว รอบนี้กูต้องเอาให้ได้อะ กูวิ่งแถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละ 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 พายุหมุน พายุหมุน เอาดิ ห้าสิบนัด เอาเด้เอาเด้โอ้ต้นมงต้นไม้พังหมดอะ เฮ้ยหลบไปเด้หลบ อุ้ยอุ้ยไกลไปไกลไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไกลไปหรือเปล่าใกล้ไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยทำไร อุ้ยมันไอ้ห่าท่านี้ต้องวิ่งออกต้องวิ่งออกวิ่งออก อือหือวิ่งวนวิ่งวนก่อนกูดูของก่อนเผื่อของไม่เข้าตัวแล้วน้ำหนักมันเกิน โอ้โหเต็มหน้าเกาะแตก เกาะแตกทำไมวะหลบก่อนขอหลบก่อนขอหลบก่อน โหยิงไม่โดนว่ะ โอ้ยโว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 ้ย ไกลไปเออ โอ้โหยิงไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วโอ้โหไม่เห็นอะไรเลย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  ไม่เห็นอะไรเลย หลบหนึ่งนี่นี่นี่เข้ามาทีไรนะใช้แต่ท่านี้ pattern เดิมๆมามา หลบโอ้ยังโดนว่ะ นี่พันห้ามา พันห้าโว้ย พันห้ามาเด้พันสอง อยู่ตรงนี้แหละ นี่แหละ จังหวะที่มันจะโจมตีถ้าเราตีมันก่อนมันจะมันจะชะงักนะ อืมหลบได้หลบได้ เอาเด้ต้นไม้พังต้นไม้พัง แปดร้อยแปดร้อยครับผม แปดร้อยแล้วหกร้อยหกร้อยจ้าเตรียมเลยกูเตรียมลูกบอลเลย มา เอาได้จับได้ยังวะไม่กล้าวะจับเลยดีกว่าเดี๋ยวมัน มาเลยเอ้ยมาเว้ยเอาเอาปืนอื่นรอเอาไอ้ห่าของเต็มอีกแล้วอีกแล้วนะอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วนะ กูยิงไปก่อนหนึ่งนัด จับไม่โดนโดนนี่ ได้เด้ มา ยิงไปก่อนอีกหนึ่งนัดอืมอืมร้อยเก้าสิบแปดร้อยเก้าสิบแปด ยิงก็โอ้ยไม่โดน จับก่อนจับก่อนมันพ่นไฟมันพ่นไฟ มาดิ ได้เลยเว้ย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 ไหนดูดีดูดีดูดี อุ้ยอะไรอะไรมันเนี่ย regen attack บวกยี่สิบ defense ยี่สิบ move speed สิบห้า ดี วาย Dragon ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีมังกร ทำงานเร็วขึ้นยี่สิบ ว้าวแจ๋วอ่ะ ยอด เออแล้วจะกลับยังไงวะ ลูกกูตายหมดเลย เดินกลับเหรอ โอ้โห <laughs> ชีวิต ครับผมก็เป็นว่าวันนี้ขอตัวเดียวแล้วกัน ไม่คิดว่ามันจะจับยากขนาดนี้นะน้องๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกูโมต้องเดินกลับวาร์ปด้วยไกลมาก ดูดิ ต้องเดินกลับอะคือลูกตายไงขี่สัตว์ไม่ได้ ต้องเดินกลับบ้าน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าน้องๆชอบนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กูโมด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้กูโมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ถึงวาร์ปแล้วโว้ย โอ้โห วิ่งเป็นวันเลย ฮ่า เอ้ย กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านเว้ย